ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาบอกแนวทางการอัพค่าพลัง Vinícius Júnior เวอร์ชั่น 100 ว่ะ นะฮะเวอร์ชั่น 100 คือไม่อยากเชื่อว่าถึง100ได้ยังไงนะขนาดตัวธรรมดาอะเต็มที่มันก็แบบ98ใช่ไหม98 97อะไรประมาณเนี้ยแต่อันนี้100ว่ะนะครับผมโอ้โห นะฮะบอกแล้ว นะครับผมตัวใหม่ๆที่เป็นฟีเจอร์มันต้องเก่งกว่า standard นะครับผมถ้ามันเท่ากันคนไม่เปิดแต่เนี้ยแม่งดึงคนได้ดีนะครับผมดึงคนได้ดีนะเวอร์ชันนี้100นะสำหรับวินิซิอุสนะครับผมเป็นตัว Club Selection อัพตรงไหนบ้างนะแต่ในเป็นฮับยังไม่อัปเดตนะยังไม่อัปเดตก็มีแนวทางมาให้อัพอยู่นะครับผมมีแนวมาให้อัพอยู่ก็คือนะฮะ อัพจบสกอร์นะครับผมอัพจบสกอร์ไป5นะฮะอัพจบสกอร์5นะฮะจบสกอร์5นะครับผม ส่งบอล3นะครับผมส่งบอล3นะฮะ ครองบอล อัพไป9นะครับผมครองบอล9นะฮะแล้วก็ Dexterity อยู่ที่8นะครับผม Dexterity 8 แล้วก็สุดท้าย Lower อีก 8 ก็จะได้อยู่ที่ 97 นะครับผมอยู่ที่ 97 นะ team play style ตรงนี้ไม่อัพนะฮะ team play style ไม่อัพถ้าอัพไม่ถึง 100 นะฮะอัพตรงนี้ไม่ถึง 100 นะครับผมไม่ต้องอัพอัพแค่ตามนี้นะครับผม จบสกอร์ 5 ส่งบอล 3 นะครับผม ครองบอล 9 แล้วก็มีDexterity 8 และสุดท้าย Lower อีก 8 ก็จะได้ด้วยตัน 97 นะครับผมจะลงสนามบูทอีก 100 พอดีเป๊ะนะสำหรับวินิซิอุสก็ประมาณนี้นะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.